สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตำส้มบักผีผ่วนนะครับเด้อเป็น ผลไม้ในตำนานของภาคอีสานเฮานะครับตำส้มบักผีผ่วนการที่สิเอามาตำส้มนี่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าต้องเอาในดำนะครับ ถ้าเม็ดสีดำๆแบบนี้มันจะเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวแล้วก็อร่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวกัดให้ดู อ่านี่ ต้องเอาเม็ดแบบสีดำๆแบบนี้นะครับในการตำส้มบักผีผ่วนมันถึงจะแซ่บ ถ้าบ่เอาเม็ดสีดำถ้าเม็ดมันยังสีขาวๆอยู่นี่มันบ่ทันเปรี้ยวนี่มันสีเป็นฝาดๆนะครับจะจะจะไม่อร่อยนะครับจะไม่อร่อย แต่ถ้าเป็นสีดำๆแบบนี้ อร่อยแน่นอนครับเพราะว่ามันจะเริ่มเปรี้ยวแล้วมันใกล้จะที่จะเขาเรียกว่ามันใกล้จะหามนะครับมันใกล้สีเฮิมนะครับพี่น้องมันก็เลยสีดำๆนะครับมันก็สีรสชาติสีแสบอ้าวเดี๋ยวผมสิไปลงมือ ตำส้มบักผีผ่วนให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ซีมให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเด้อ อ่ะตำพริกนะครับพี่น้องครับอันดับแรกบักผีผ่วนลงไปตำเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตำเลย ตำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องตำให้ อ่าให้มันแตกหรือให้มันละเอียดก็ได้นะครับพี่น้องครับ ปลาแดกลงไปครับพี่น้องครับ อ่าปลาแดกเยอะๆหน่อยมันจะได้นัวๆครับพี่น้อง อ่าใส่ปลาแดกลงไปแล้วก็ยั่วไหมนะครับพี่น้อง เอาละก็ได้ทีแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ อือหือตำบักผีผ่วนเท่าครับพี่น้องครับอ่ะ เทลงไปเลยครับบัดนี้ โอ้โห บางหน่วยก็ยังอยู่โคโลอยู่นะครับพี่น้องครับอือนี่แหละครับคือตำบักผีผ่วนนะครับพี่น้องครับ ตำบักผีผ่วนในดำเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องเป็นในดำๆเลยครับมันจังแสบครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือตำบักผีผ่วนนะครับพี่น้องครับโอ้เป็นตาแสบครับนี่ครับ อือหือตำบักผีผ่วนเดี๋ยวผมลองลองซีมมันก่อนเด้อจะค่ำหนึ่งก่อน โอ้ อือหือ อืม อืมเอาละครับพี่น้องครับผมกสิมาลองซีมนะครับ ตำบักทั่วให้พี่น้องเอาขออภัยโอ้ยตำบักผีผ่วนนะครับพี่น้องครับตำบักผีผ่วนนะครับเดี๋ยวสิลองซีมเบิ่งโอ้โหต้องคำใหญ่ๆเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ อือหือ อ่า เปรี้ยว แต่ว่าก็แซ่บครับ อือหือ รสชาติ ดีครับพี่น้องครับ อืม ต้องใส่ไอ้เมล็ดสีดำๆแล้วนะครับพี่น้องครับมันต้องสีแสบครับสมปัวรวยเลยแสบเลยครับ อือหืออร่อยครับ อ่ะไปเลยพี่น้อง